สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อยากให้กระติกได้ยินคำนี้ แอนนา เผยแตงโมนิดา รักกระติกมาก เรียกได้ว่ายังคงต้องหาคำตอบสำหรับความจริงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีที่ดาราสาวแตงโมนิดา หลังจากที่เกิดเหตุพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งล่าสุดในวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกห้า แอนนาทีวีพูและฮิปโปฉันชนะ เพื่อนสนิทของสาวแตงโม ได้ออกรายการโหนกระแส พูดถึงเหตุการณ์ดังกล่าว โดยในช่วงหนึ่งของรายการแอนนาได้เล่าถึงความรักของแตงโมนิดาที่มีต่อกระติก ซึ่งทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักและเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้แก่กัน ซึ่งทางแอนนาอยากให้กระติกได้ฟังเรื่องนี้ โดยระบุว่ากระติกกับโม หนูไม่รู้ว่ากระติกรักโมแค่ไหน แต่รู้ว่าโมรักกระติกมาก มากถึงขั้นที่โมเคยโชว์เงินในบัญชี ให้หนูดูว่ามีเท่าไหร่ และบอกว่าฉันต้องทำยังไงดี ค่ารถที่ต้องจ่าย และต้องโอนให้กระติกด้วย มันจะมีค่าต่างๆมากมาย แต่ไม่เป็นไร จะโอนให้กระติกตามปกติ ฉันจะไม่กิน อยากให้กระติกได้ยินคำนี้ ซึ่งโมยอมที่จะไม่มีและยอมที่จะอด แต่ไม่ปลดกระติกออกจากการเป็นผู้จัดการ ยังดูแลอยู่ตลอดเวลา แม้แต่แม่บ้านที่กระติกพาเข้ามาก็ดูแลอย่างดีมาตลอด ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ